เห็นไหมทุกคนดินมันจะแน่นไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวยาจะต้องแบบว่ารื้อทุกอย่างนะคะ ออกมาปลูกแบบใช้มะพร้าวสับนะคะ ทุกคนต้นไม้ถึงจะสวยนะคะ ถึงแม้ว่านี่คือเขาก็โตเต็มที่แล้ว แต่ว่าค่อนข้างที่จะทำให้ต้นไม้เนี่ยแคระแกร็นนะคะ ซึ่งยาว่ามันทำให้ต้นไม้ของยาอายุสั้นนะคะ ไม่สวยด้วยแหละทุกคน นี่เห็นไหมบางทีอ่ะเนี่ยบางทีดินที่เราเอามาปลูกอ่ะทุกคนเราก็ซื้อถุงแบบโอ้ดินอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ แต่สุดท้ายเห็นไหมคะมีดินเหนียวผสมอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้นะทุกคนเนี่ยระบบรากของยาแบบดีมากๆจริงๆเขาเป็นแบบเหมือนต้นแม่ด้วยซ้ำไปนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็แบบคือมันไม่สามารถไปต่อได้อะทุกคน นี่ค่ะเห็นไหมคะ